กับรายการไทยแลนด์โอลี่
ผ้าอาบน้ำฝนนะโยมนะ หลายๆคนเนี่ย เวลาไปซื้อถวายพระลืมเช็คดูละเอียด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่ป่านกับรายการไทยแลนด์โอลี่ค่ะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเที่ยวงานแห่เทียนโคราชค่ะ ประจำปี 2557 นะคะ งานนี้ค่ะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้นะคะ วันแรกค่ะของงานแห่เทียนค่ะ มีนิทรรศการและสิ่งที่น่าสนใจต่างๆ มากมายค่ะ งานนี้นะคะจัดยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าทุกๆปีค่ะ มีอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่ป่านจะพาท่านผู้ชมไปชมค่ะ สักครู่ค่ะ
ที่เราได้จากการทำเทียนพรรษา
ท่านผู้ชมคะที่อยู่ด้านหลังพี่ป่านนะคะคือขบวนแห่เทียนค่ะของวัดใหม่สัมปทุมค่ะที่ทุกปีนะคะจะได้รางวัล
ไม่ใช่ว่าได้เพราะความภูมิใจที่ได้ครองถ้วยพระราชทานไม่ใช่
ที่หนึ่งของจังหวัดนครราชสีมานะคะ
เราได้ตรงนี้เพราะเราได้การมีส่วนร่วมของพี่น้องในชุมชน
สวยงามแค่ไหนนะคะดูได้จากข้างหลังพี่ป่านเลยค่ะ
เราได้ความรักความสามัคคีของพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้าน และที่สำคัญเราได้ในส่วนของการที่เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์เอาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีแห่เทียนพรรษา
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ พี่ป่านยืนอยู่นะคะท่ามกลางขบวนแห่นะคะ ตอนนี้เป็นคิวของวัดโบสถ์คงคาล้อมนะคะ ของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ขบวนแห่นะคะ ยาวมากเลยนะคะ หลายคันรถทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมต่างๆนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมามีมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เพลงโคราชหรือลิเกก็ดีค่ะล้วนแต่สวยงามอลังการน่าชมทีเดียวค่ะ
ท่านยาโม มอยากประสบความสุขขอให้ลูกหลานอย่าถูกโศกอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่ายากอย่าจนขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนเนอ พอใจ
บริการทันใจข่าวสารนะทันอกทันใจต้อง IPM สัญญาณการเยี่ยมยอดเยี่ยมครับขอบคุณมากนะน้องจริง รายงานข่าวของงานแห่เทียนของเรานี่ไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยครับ ในขณะที่เราแห่เทียนอยู่ขณะนี้ วัดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดอุบล สุพรรณบุรีก็แห่พร้อมๆกับผมวัดของเรา มาอย่างต่อเนื่อง เราขอขอบคุณครับต่อทางเทศบาลนครนครราชสีมา โดยท่านสุรเชิดชัย นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา ที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงานประกวดแห่
นะครับสำหรับการแสดงชุดนี้ครับชื่อชุดการแสดงครับฟ้อนข้าวตอกมณฑานะครับจากน้องๆมหาวิทยาลัย สารคามนะครับร่วมกับน้องๆโรงเรียนบุญพัฒนาและน้องๆจากโรงเรียนโชคชัยสามัคคี
ค่ะให้แนะนำตนเองหน่อยค่ะ
ชื่อเตยค่ะ
ค่ะแล้วมาจากโรงเรียนไหนคะ
มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาค่ะ
เป็นคนโคราชไหม
เป็นค่ะ
เหรอคะแล้วมาเที่ยวงานแห่เทียนโคราชเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจนะคะ ที่แบบบ้านเกิดมีงานอย่างนี้ แล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของโคราชด้วยค่ะ
มากี่ปีแล้วคะ
มาปีนี้ปีแรกค่ะ
อ๋อ
เพิ่งกลับมา
เพิ่งจะมา
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเราคิดยังไงบ้างว่า ฝีมือของคนไทยเป็นยังไงบ้าง
สวยงามค่ะ ไม่มีที่ไหนทำได้เหมือนเมืองไทยค่ะ
และคนนี้บ้างนะคะชื่อน้องอะไรคะ
น้องแมนครับ
ค่ะแล้วเรียนอยู่ที่ไหนที่เดียวกันเลย
เอา ที่เดียวกันครับ
อ๋อแล้วคิดยังไงบ้างกับงานแห่เทียนโคราชคะ
ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับ
อืม
ประเทศไทยของเรานะครับ
อือหือ
ทำให้เรารู้สึกมีความภาคภูมิใจในประเพณีไทยครับ
อือหือ ฝีมือคนไทยเป็นอย่างไรบ้าง
ฝีมือคนไทยนะครับก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะครับไม่มีที่ไหนเหมือนประเทศไทยของเราครับ
อืม อ่า
ครับ
เชิญชวนหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวงานเนี้ยค่ะในเมื่อเรามาแล้วเนี่ยเราคิดว่างานเนี้ยน่าเที่ยวแค่ไหนแล้วก็เชิญชวนนิดนึงเนาะ
ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับที่เป็นคนไทยนะครับก็ขอให้มาออกทำบุญเข้าวัดเข้าวา กับประเทศไทยของเราครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ฉันนางเจริญศรีเนียมวัฒนะนะคะ ประธานชุมชนปริชาติค่ะ
วันนี้ค่ะที่มาร่วมกิจกรรมมีการร่วมกิจกรรมอะไรของชุมชนบ้างคะ
คือทางท่านนายกจะมีนโยบายของทุกปีนะคะ ตั้งแต่ท่านรับตำแหน่งมา ท่านจะให้ประธานชุมชนทุกชุมชน มารับเทียนเข้าพรรษาเพื่อไปถวายแต่ละวัดที่ในชุมชนของแต่ละชุมชน
ค่ะ
นะคะ แล้วพวกเราก็มารับเทียนกันทุกปีไม่ได้ขาด แล้วท่านจัด แห่เทียนขบวนแห่เทียนเนี่ยรู้สึกว่า จะไม่ใช่ว่าถอยหลังนะคะท่านจัดน่ะ ดีขึ้น วันนี้ปีนี้รู้สึกจะดีกว่าทุกปีนะคะ
ค่ะ แล้วสำหรับปีนี้ค่ะมีกิจกรรมหรืออะไรที่แตกต่างเพิ่มมากขึ้นคะ
มีรู้สึกว่าจะมีกิจกรรมนี่หลากหลายค่ะท่านทำ มากกว่าทุกปี แล้วข้าทำรู้สึกจะสวยกว่าทุกปี แล้วท่านก็ภูมิใจมาก ท่านจะบอกว่าปีนี้จะทำจัดดีกว่าทุกปีนะครับขอเชิญชวน ทุกท่านให้มาชม โคราชเรา
ค่ะ
รู้สึกว่าจะปีโปรโมทว่า จะทัดเทียมกับอุบลหรือจะดีกับอุบลนะคะ
อยากให้ช่วยเชิญชวนค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมาเที่ยวชมแห่เทียนโคราชหรือว่าผู้ที่สนใจหน่อยค่ะ
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะทุกท่าน ที่ อยากจะชมของสวยของดีเมืองโคราชแล้วเทียนสวยของเทศบาลเรา ดิฉันในฐานะประธานชุมชนก็อยากให้ คนในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะมาเที่ยวชม ที่ นครราชสีมาจังหวัดของเรา
สวัสดีค่ะดิฉันปิยพรคงศักดิ์ตระกูลสมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะ
ท่านสทคะปีนี้ค่ะเทศบาลนครราชสีมาเนี่ยจัดงานยิ่งใหญ่อลังการมากและปีนี้ค่ะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ค่ะก็ทุกปีนะคะตั้งแต่ท่านนายกสุรุเชิดชัยเข้ามารับตำแหน่งนะคะตอนนี้เป็นสมัยที่2แล้วนะคะ6ปีผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ทางนายกก็ได้ริเริ่มว่า เราอยากจะให้มีขบวนแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่ เรียกว่าสามารถสู้กับอุบลได้นะคะเราอีสานด้วยกันแต่ว่าคนที่อยู่ไม่ตั้งแต่ทางกรุงเทพไปอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาต้องเดินทางไปถึงอุบลเนี่ยเขาใช้ระยะเวลาการเดินทางมากแล้วใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเพราะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากให้โคราชของเราเนี่ย สามารถที่จะสู้กับอุบลได้โดยการเริ่มที่จะให้มีขบวนแห่เทียนอันยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วก็มีรางวัลให้กับ ขบวนแห่ทั้งหมดเลยนะคะ ถามว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกปีไหมยิ่งใหญ่ขึ้นไปทุกปีทุกปีเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้ค่ะ เพราะว่าทุกคนนะคะได้มาชมแล้วก็มีเสียงเลื่องลือออกไปจำนวนมากว่าเฮ้ยต่อไปนี้นะไม่ต้องไปไกลละมาแค่โคราชก็พอนะคะ มาดูขบวนแห่ซึ่งยิ่งใหญ่ไม่แพ้อุบลเลยค่ะค่ะ
แล้วนอกจากการเชิญชวนนักท่องเที่ยวแล้วอย่างเงี้ยค่ะได้ทราบมาว่าในพื้นที่เนี่ยก็ให้ความสำคัญกับผู้นำชุมชนแต่ละชุมชนด้วย
ใช่ค่ะก็ประธานชุมชนของเราทั้งหมดชุมชนของเรามี80ตอนนี้มี 89 ชุมชนแล้วนะคะก็แต่ละท่านเราก็ให้ความสำคัญมีบทบาทของแต่ละชุมชนถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะเขาเรียกเหมือนผู้ใหญ่บ้านแต่นี่ด้วยอยู่ในเขตชุมชนในเขตเทศบาลเนี่ยเราก็เลยเป็นชื่อเป็นประธานชุมชนนะคะก็ให้บทบาทกับทุกๆคนแล้วก็สนับสนุนว่าทางชุมชนแต่ละชุมชน ต้องการอะไรเงี้ยเราก็ support ส่งเสริมค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นอยากให้ช่วยเชิญชวนค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมาเที่ยวงานแห่เทียนโคราชหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ดู IPM นะคะว่าวันนี้ถ้าท่านนึกถึงเทียนพรรษานึกถึงขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่วันนี้ไม่ต้องไปถึงอุบลแล้วค่ะมาแค่โคราชของเราเนี่ยการเดินทางสะดวกสบายรถทัวร์มีตลอด24ชั่วโมงนะคะท่านสามารถไปเช้าเย็นกลับได้เลยนะคะเริ่มขบวนแห่ตอนเริ่มปล่อยขบวนแห่ตอน
จะมาดู
8:30 นค่ะก็จะแห่ อ้อมมาเนี่ยจนมาถึงจุดแถวตรงนี้แล้วก็รถก็จะจอดรอบบริเวณอนุสาวรีย์ลานย่าโมเพื่อให้ทุกท่านได้เข้ามาถ่ายรูป เข้ามาชมความงดงามของเทียนพรรษานะคะ
จะมีแล้วก็
และแสดงแสงสีเสียงซึ่งขบวนรถเทียนของเราเนี่ยแต่ละขบวนเนี่ยจะบอกเล่าพุทธประวัติต่างๆนะคะบอกเล่าตาม ที่มีอยู่ในเทียนพรรษาที่อยู่บนรถเลยนะคะว่าความเป็นมาของพุทธประวัติเป็นยังไงยังไงบ้างก็จะแห่เข้ามาแล้วก็มีแสงสีเสียงมีบรรยายประกอบมีการแสดงประกอบด้วยค่ะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะชมได้เลยค่ะอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ของเรานี่เองค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุวุฒิชัยครับนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมาครับผม
สำหรับวันนี้ค่ะที่จังหวัดนครราชสีมามีงานอะไรเกิดขึ้นคะ
ครับในวันนี้นะครับก็มีงานแห่เทียนนะครับแห่เทียนโคราชนะครับซึ่งเป็นงานประจำปีของเราชาวโคราชนะครับก็เป็นประจำทุกปีนะก็ซึ่ง เริ่มในวันที่ 11 นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีขบวนเทียนนะครับออกจากบริเวณลานยะโมนะครับแล้วก็แห่ไปรอบๆเมืองช่วงเวลา 9 โมงเช้านะครับเราก็มีขบวนเทียนยาวประมาณ 7 กิโลเมตรนะฮะสำหรับวันที่ 12 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นตอนเย็นนะฮะก็จะมีการที่จะมอบรางวัลแล้วก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับอันนี้เป็นยุคใหม่นะฮะก็จะเป็นเรื่องของเทียนเปล่งแสงนะครับก็จะเรียนเชิญมาชมกันดูครับผม
ท่านนายกคะทราบว่าทุกๆปีเนี่ยโคราชจัดงานใหญ่อยู่แล้วและปีนี้ยิ่งยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีมีอะไรที่เพิ่มมากขึ้นคะ
ครับผม เชื่อว่าวันนี้ที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับเพราะว่า แต่ละอำเภอนะครับซึ่งส่งเทียนมาประกวดกันที่เทศบาลนะครับก็มีความตั้งใจที่จะทำให้เทียนสวยงามมากขึ้นอลังการขึ้นแล้วครับแล้วก็จะทำให้แห่เทียนโคราชนะครับมีสีสันแล้วก็สวยงามขึ้นทุกปีส่วนในส่วนของการผู้จัดงานนะก็คือทางเทศบาลนะครับก็พยายามหมุนเวียนวิธีคิดนะฮะเช่นปีนี้แสงสีเสียงเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบเป็นเทียนเปล่งแสงนะครับก็จะลองชมดูว่าปีนี้เป็นยังไงครับแล้วส่วนต่อมาก็ณบริเวณย่าโมปีนี้ฮะเราก็ อยากให้นะครับเห็นกระบวนการทำเทียนตั้งแต่เริ่มต้นของเหมือนกับว่าสัก10 กว่าแห่งนะครับที่ฝีไม้ลายมือเป็นยังไงนะครับก็ทำให้ปีนี้น่าจะแตกต่างมากขึ้นนะครับแล้วก็ปีนี้วินัยนาฏศิลป์ก็ร่วมมือกับทางเทศบาลครับได้จัดนะครับก็คือมีโขนสดนะให้ชมก็ผมเองก็อยากให้ชมนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็คือการทำบุญนะครับก็จะมีบริเวณกลางลานยะโมนะก็จะมีการเวียนเทียนรอบ พระบรมสารีริกธาตุได้เลยนะฮะแล้วก็ทำบุญณตรงนี้ดังนั้นนะครับงานแห่เทียนโคราชไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยงามวัฒนธรรมนะครับความสนุกสนานแล้วก็ยังทำบุญร่วมด้วยได้เลยณที่บริเวณนี้นะครับแล้วงานเราก็จะเสร็จในวันที่13นะครับก็พอวันที่12เสร็จนะก็จะจอดรถให้พี่น้องประชาชนได้ชมกันจนถึงวันที่13แล้วก็เขาก็จะแยกย้ายกลับไปภูมิลำเนานะครับต่อไปครับ
ท่านนายกคะ นอกจากงานนี้เป็นงานระดับประเทศแล้ว เห็นว่ายังมีงานระดับชุมชนคือไม่รวม ไม่ลืมที่จะนำผู้นำชุมชนเนี่ยมารับเทียนแห่พรรษาด้วยใช่ไหมคะ
ครับในส่วนของชุมชนเรานะเรามั่นใจนะว่าการเชื่อมโยงระดับชาติการที่จะเกิดขึ้นได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ผมมั่นใจว่าต้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่เรานะครับแล้วก็ชาวโคราชทุกคนนะก็ร่วมใจกันที่จะร่วมกันจัดร่วมกันประชาสัมพันธ์แล้วก็ร่วมกันที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับนั้นทุกๆปีไปงานเราก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็ปรับปรุงจากปีที่แล้วมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นเรื่องดีแล้วอาหารการกินนะครับผมมั่นใจนะว่าโคราชเนี่ยสนุกและอร่อยอย่างแน่นอนนะครับวันนี้อาหารผมว่าเป็นหลายร้อยล้านเจ้านะฮะที่มาร่วมกันออกงานแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้ชิมอาหารอร่อยๆเราชาวโคราชครับนะฮะ
ให้นายกช่วยเชิญชวนสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมาร่วมงานที่จังหวัดนครราชสีมานี้หน่อยค่ะ
ครับก็เรียนเชิญนะครับแห่เทียนโคราชนะครับทุกปีเราจัดไม่จำนวนวันไม่มากนะครับก็วันนี้11 12 13นะครับพรุ่งนี้นะครับท่านยังสามารถเดินทางมาได้ ยืนยันนะครับว่าคิดตอนนี้นะครับออกเดินทางมาได้เลยไปที่หมอชิดนะฮะรถออก24ชั่วโมงนะครับสำหรับรถทัวร์ที่มาโคราชของเราแล้วดูเสร็จกลับบ้านได้เลยนะครับหรือจะค้างคืนก็ได้นะครับดังนั้นผมเรียนเชิญนะครับว่าแห่เทียนโคราชไปมาสะดวกนะครับแล้วก็เป็นงานระดับชาติเทียนสวยงามนะครับแล้วก็น้ำใจไมตรีพี่น้องชาวโคราชทุกคนนะครับรอต้อนรับท่านอยู่นะครับก็เรียนเชิญท่านนะครับมาเที่ยวชมแห่เทียนที่โคราชของเราครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้พระราชทานถ้วยรางวัล
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะพี่ป่านกำลังยืนอยู่ท่ามกลางนะคะงานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดนครราชสีมานะคะวันนี้ค่ะนับเป็นวันแรกนะคะของงานค่ะตอนนี้นะคะโดยรอบเนี่ยบรรยากาศนะคะผู้คนเยอะทีเดียวนะคะถึงแม้จะเป็นวันแรกก็ตามค่ะ ทั้งประชาชนนะคะแห่แหนกันมาค่ะเพื่อจะมาถ่ายรูปนะคะกับรถขบวนแห่เทียนพรรษาค่ะที่เริ่มทยอยมานะคะเพื่อให้ชมความสวยงามค่ะในงานนี้นะคะยังมีการนะคะ ทำประดิษฐ์ประดอยนะคะต้นเทียนค่ะให้เรียนรู้ตั้งแต่วิธีเริ่มแรกเลยค่ะมีอะไรบ้างนะคะติดตามมาค่ะ
ครับผมนายผู้พันหมอดงนะครับเป็นช่างวัดช่างเทียนวัดสะเพงนะครับ ตอนนี้คือเป็นหัวหน้าช่างคือคุมทางงานออกแบบทางงานแกะสลักของวัดสะเพง
อำเภออะไรคะ
ครับ อำเภอพิมายครับ
ค่ะ
ครับ
งานนี้ค่ะที่นำรถมาด้านหลังนี้ มีคอนเซปต์ว่าไงบ้างคะ
ด้านหลังนี่จะเป็นเกี่ยวของพระเจ้าสิบชาติคือมหาชนกที่ว่าเราทำขึ้นมาคือเทิดทูนองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราครับ
ค่ะ แล้วรอบบนนี้ค่ะใช้เวลาในการคิดในการสร้างสรรค์นานแค่ไหนคะพี่
ถ้าเป็นเวลาคิดจริงๆถ้าเริ่มตั้งแต่เขียนแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ3 เดือนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลงมือทำก็คือหลังจากสงกรานต์แล้วก็จะรวบรวมช่างมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ
แล้วอยากทราบว่างานต่างๆนะคะคือพี่มาร่วมงานนี้กี่ปีแล้วคะ
ถ้าทั้งหมดที่ว่านับได้ก็ที่คิดได้คือ14 ปีต่อกันแต่ว่าของผมลักษณะคือว่า
4 ปี
ใครชอบผลงานหรือยังไงเราก็จะไปช่วยเขาทั้งนั้นนะครับคือช่วยที่ว่าเราไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คิดเงินคิดอะไรแล้วก็ใครชอบผลงานของทีมเราทางเราก็มาช่วยเขาครับ ครับตอนนี้คือเรามาลงมือที่วัดสะเพงเราก็ต้องการให้ผลงานออกมาดีนะครับ
ค่ะ
มาร่วมมือ
ได้ข่าวว่าทุกปีนี้ได้รางวัลด้วยได้รางวัลอะไรบ้างคะ
ก็รางวัลที่2นะครับรางวัลรองชนะเลิศของประเภทของอำเภอพิมาย แล้วก็รางวัลต่างๆก็มันต้อง <laughs> ย้อนกลับไปดูนะครับมันก็ทุกรางวัลที่ว่าได้มาทางในพิมายทางในโคราชนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วมีทั้งหมดกี่ชีวิตคะในการรังสรรค์งานชิ้นนี้ออกมา
ถ้ารวมช่างจริงๆก็อยู่ประมาณสัก20กว่านะครับ20กว่าชีวิตที่ว่าเรา ลงมือรวมทีมกันอยู่แล้วก็คลุกคลีอยู่กับเทียน คือกลางวันไม่ได้รับไม่ได้นอนกลางคืนก็ไม่ได้นอนกันอะทำแบบต่อเนื่องกัน24ชั่วโมงนะครับ
กี่วันแล้วคะ
ตอนนี้ก็ตกไปเกือบราว รวม2 เดือนนะครับ
2 เดือนแล้ว
ครับผม
ค่ะพี่คะถ้าหลังจากเสร็จงานแล้วค่ะยังสามารถตามไปชมรถคันนี้ได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับตอนนี้คือรถของเราน่ะได้ไปจอดที่เดอะมอลล์โคราช
ค่ะ
ก็คือจะอยู่ประมาณ5 วัน
ค่ะ
เราหลังจากนั้นก็คือจะนำรถน่ะกลับไปที่วัดสะเพงอำเภอพิมาย ก็อยู่ประมาณพรรษาหนึ่ง3 เดือนเขาถึงจะรื้อที่ว่าจะเอาออกมาแล้วก็มาหลอมเตรียมทำปีหน้า นะครับ
พี่คะกว่าจะเป็นงานชิ้นนี้ออกมาเนี่ยนอกจากใช้ระยะเวลาที่ยาวนานแล้ว มันได้อะไรเป็นผลตอบแทนกลับมานอกจากรางวัลบ้างคะ
คือรางวัลน่ะถ้าส่วนใหญ่ของช่างทำเทียนทุกคนน่ะรางวัลน่ะคือผลกำไรครับแต่ว่าความภูมิใจน่ะมันอยู่ในตัวช่างทุกคนอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ตัวช่างทุกคนคือภูมิใจที่ได้ทำได้สร้างงาน
ค่ะ
ถือว่าบางคนกรรมการหรือประชาชนที่ว่ามองดูที่ว่าสื่อมวลชนที่มองดูมันอาจจะว่าไม่มีเหมือนกับสวยเนาะยังเนาะแต่ว่าความภูมิใจของช่างแต่ละคนอ่ะมันอยู่ในใจอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ครับผม
แล้วสำหรับงานปีนี้ค่ะ เต็ม10พี่ให้เท่าไหร่คะ
ถ้าเต็ม10ถ้าสำหรับตัวช่างเองเต็ม10อ่ะช่างกับเต็ม10นะครับ
อ๋อเต็ม10เลย
แล้วก็แล้วแต่สายตาของประชาชนสายตากรรมการจะว่ายังไงแต่ตัวช่างน่ะเต็ม10เต็ม100กันทุกคน
ค่ะ ทางงานวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ